วันนี้มาเที่ยวค่ะเดินออกกำลังกายนะคะมาเจอเป็ดสองคู่เนี่ยค่ะ พากันกิน นอนพักผ่อนลอยน้ำอ่องลองอ่องลอง เป็ดสวีเดนนะคะ เป็ดจ้อยๆด้วยค่ะพี่น้อง แต่กี้เคยลักไปกินอยู่ หน้าหนาวจะมันอยู่จังใด ป่าธรรมชาติค่ะบ่มีป่าดอกเลยนี่ หากินจังใดล่ะคะป่า Kan gå ut det här väg också, kom. มันมีเพื่อนอยู่นะ นี่สองตัว อยู่ทางโน้นก็สองตัวสี่ตัว โอ้หลายตัวอยู่ตัวหนูกำลังมา สองตัวนั้นนอนพักผ่อน ลำเลียตะมอดอะไรอะไร
Mm.
กลับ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 มานี่มาเพื่อนมากลับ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  กลับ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  De kommer fort. De trodde var jag har mat. Nästa gång vi tar mat komma. เที่ยวหลังจะเอาไปอาหารมาให้ เอาขนมปังมาให้ ไม่รู้ว่ามีเป็ดเยอะ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าอุ้ยกราบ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  ขอโทษนะคะ ไม่มีอาหารให้ค่ะ เป็ดน้อย เป็ดน้อย เป็ดน้อยกราบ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  เนี่ยตัวเนี้ยที่ร้องกราบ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  บ้านมุข่อยบ่อึดเด้เป็ด อยู่ในอึดค่ะ กราบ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  เพิ่นว่าเพิ่นไม่มีอาหารเก็บ Det är små darling det här, eller hur? Inte så stor.
Ja, det är nog baby.
Ja, det här baby. กลับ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  De kom fort. กลับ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